Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้เล็กมานำเสนอกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานครับเอาไว้ออกทริปหรือว่าอยากจะได้เอาไว้ขนของเปิดร้านค้า อะไรต่างๆครับก็ลองดูเจ้าคันนี้ครับคันนี้ถือว่าเป็น rare item อีกหนึ่งคันนะครับเพราะว่าค่อนข้างหายากครับ เป็น Suzuki L50 Carry ครับ ปี 1972 ครับทะเบียนแท้พร้อมโอนครับคันนี้ นะ ก็ถ้าเทียบกับเจ้า Daihatsu S40 ตัว Carry 50 L50 ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ จะเล็กกว่า แล้วก็หน้าตาเขานี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากครับแล้วก็สวยเลยทีเดียวครับผมใครที่เล่นรถตู้เล็กอยู่ครับก็คงจะรู้ ดีครับว่าตัวนี้ครับเป็นตัวหายากนะฮะแล้วก็ คันนี้ช่วงล่างเขาทำมาใหม่หมดแล้วนะครับลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดแล้วคอนโซลหน้าเดิมครับ แหลกหลังคาเป็นสแตนเลสครับ ใครสนใจก็ทักไปได้ครับผ่านข้อความนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ นะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่เจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 300,000 บาทนะครับกับเจ้า Suzuki L50 คันนี้นะครับนะ ราคาก็ค่อนข้างแรงครับเพราะว่าเป็นตัวหายากนะครับ นะเป็นเรื่องปกติใครถูกใจก็ซื้อครับไม่ถูกใจก็ดู เอาความสวยงามพอครับนะของบางอย่างนี่ ถ้างบไม่ถึงก็ เราก็ได้แค่ชมครับเพื่อความสวยงามครับ รถมือสองนี่มันราคามันขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มี คำว่าถูกว่าแพงครับคนมีพร้อมจ่ายก็จ่ายไปครับคนไม่มี ก็ดูไปครับนั่นแหละครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับ เรา เป็นคนทำรถเราก็จะรู้ดีนะครับว่าบางอย่างนี่เก่าจริงครับแต่ว่ามันก็ผ่านการทำมาเยอะแล้วนะ ก็ต้องเข้าใจกันแล้วกันนะครับใครพอใจก็ซื้อไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อครับนะ คุยกันได้โดยตรงเลยครับนะผมเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ